ฮันแน่เพิ่งดูตัวอย่างหนังใหม่ของเรื่องครูเอล่าก็เลยอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับครูเอล่าเพิ่มเติมใช่ไหมคะ ก็กดเข้ามาถูกคลิปแล้วค่ะ เพราะว่าในคลิปนี้โอปอก็จะพาทุกคนย้อนกลับไปดูนะคะว่าครูเอล่าในเรื่อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง Dalmatians เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความเป็นมายังไง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะได้ดูหนังเรื่องครูเอล่ากันค่ะ สวัสดีค่ะปอจากช่อง Disney Babe นะคะ ก็คงจะเดากันไม่ยากเนาะว่าวันนี้มาในลุคของธีมตัวละครตัวไหน ช่วยเดาให้ถูกทีเถอะอุตส่าห์ไปทำสีผมมาขนาดนี้ครึ่งหนึ่งขาวครึ่งดำก็คือแบบว่าลงทุนมากถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ดูหนังก็ตามแต่ว่าเท่าที่ไปดูในรีวิวมาแล้วเนี่ยมีแต่คนบอกว่าหนังเรื่องนี้สนุกมากๆเลยก็ได้แต่ภาวนานะคะ ขอให้แบบอินมากๆเพราะว่าทำสีผมมาขนาดนี้แล้วเนาะแต่ว่าลุคนี้ก็จะไม่ complete เลยถ้าเกิดว่าไม่มี อะไรที่เป็นลายจุดสีขาวดำนะคะ ให้มันดูเป็นแบบดอลเมเชียนเนาะถึงแม้ว่าอันนี้จะเป็นลายวัวก็ตามแต่ว่าอ่ะ ดู ดอลเมเชียนดูครูเอล่ามากขึ้น นั่นแหละค่ะ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยปอก็จะพาทุกคนไปล้วงลับถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครที่ชื่อว่าครูเอล่าจากหนังเรื่อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง dalmatian หรือว่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง dalmatian นั่นเอง ว่าตัวละครนี้เนี่ยมีเบื้องลึกเบื้องหลังยังไงบ้างนะคะ จากในตัวแอนิเมชันเนาะเพื่อที่จะเป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่จะไปดูหนังเรื่องครูเอล่าที่กำลังจะเข้าโรงนั่นเองค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ก็สำหรับใครที่เคยดูหนังแอนิเมชันเรื่อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง Dalmatians ของ disney ก็คงจะจำตัวละครป้าใจร้อนนิสัยเสียที่ชื่อว่าครูเอล่าได้เป็นอย่างดีนะคะ อย่างโอปอเนี่ยตอนที่ดูตอนเด็กๆจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้ แต่จำความน่ากลัวของครูเอล่าได้อย่างดีเลยค่ะ แต่ถึงแม้ว่าครูเอล่าจะน่ากลัวยังไง ตัวละครนี้กลับเป็นที่รักของแฟนๆ disney ถึงกับได้ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในสมาชิกหลักของแฟรนไชส์ Disney Villains ที่เหมือนกับแก๊ง Disney Princess ต่างกันแค่ที่แฟรนไชส์นี้จะเป็นการรวมเหล่าร้ายที่เป็นที่นิยม แทนที่จะเป็นเจ้าหญิงนั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยโอปอก็จะเน้นแค่ครูเอล่าจากแอนิเมชันเรื่อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง Dalmatian เท่านั้นนะคะ Cruella de Vil ชื่อของตัวร้ายหลักของแอนิเมชันเรื่อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง Dalmatians เป็นการเล่นคำของผู้แต่ง ที่เป็นการรวมคำว่า cruel ที่แปลเป็นภาษาไทยว่าโหดร้าย กับ Devil ที่แปลว่าปีศาจหรือว่านางมารเข้ามาไว้ด้วยกันในชื่อเดียว แต่ก็เป็นชื่อที่เหมาะกับตัวละครนี้ที่สุดแล้วจริงๆ บวกกับการออกแบบตัวละครของครูเอล่าที่เห็นแวบแรกก็รู้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่ๆ ตั้งแต่ผมสั้นฟูที่มีสีขาวในครึ่งซ้าย และสีดำในครึ่งขวา หน้าที่บึ้งตึงอยู่ตลอดเวลา ไปจนถึงการเลือกใช้สีขาวดำแดง และที่ขาดไม่ได้ก็คือควันสีเขียวจากบุหรี่ของครูเอล่า หนึ่งในสีที่เป็นเอกลักษณ์ของเหล่า disney villains โดยควันบุหรี่สีเขียวของครูเอล่าจะคอยตามเธอไปทุกที่ แล้วก็ช่วยทำให้ครูเอล่าเนี่ยดูเหมือนกับเป็นปีศาจจริงๆที่เดินอยู่ในโลกมนุษย์ โดยครูเอล่าได้เติบโตขึ้นมาในประเทศอังกฤษ และเป็นเพื่อนที่โรงเรียนของอานิต้า แรดคลิฟภรรยาของโรเจอร์ แรดคลิฟที่เป็นเจ้าของพองโก้กับเพอร์ดิดา ซึ่งครูเอล่าก็เป็นตัวละครที่ร่ำรวยมาก ส่วนนิสัยก็หยาบคายแล้วก็เอาแต่ใจมากเช่นกัน ในตัวเรื่องก็ไม่ได้พูดถึงนะคะว่าครูเอล่ากับอานิต้าเนี่ยเป็นเพื่อนกันได้ยังไงทั้งๆที่นิสัยต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ แต่ที่จริงก็ไม่น่าแปลกใจนะคะที่อานิต้าจะสามารถอยู่กับครูเอล่าได้ เพราะว่าอานิต้าเนี่ยเป็นตัวละครที่พยายามมองโลกในแง่ดี ไม่คิดเล็กคิดน้อย ทำให้ถึงแม้ว่าครูเอล่าจะพูดไม่ดีกับอานิต้ายังไงอานิต้าก็ไม่มีท่าทีว่าจะโกรธเลย ไม่ว่าจะเป็นการดูถูกอานิต้าที่เลือกที่จะแต่งงานกับโรเจอร์ที่มีอาชีพเป็นนักแต่งเพลง เลยทำให้ไม่สามารถซื้อของสวยๆงามๆอย่างเช่นโค้ทขนสัตว์ได้ อีกทั้งจะต้องอยู่ในบ้านเล็กๆ โดยการพูดว่าบ้านเล็กๆหลังนี้เป็นปราสาทในฝันของเธอนี่นาพร้อมกับหัวเราะเยาะ และก็ยังกระแนะกระแหนถึงโรเจอร์ประมาณว่าโอ๊ยสามีเธอน่ะประเสริฐจังเลยนะ เป็นอัศวินขี่ม้าขาวสุดกล้าหาญของอนิต้า แต่ที่จริงก็คือไม่มีอะไรดีสักอย่าง แล้วไหนจะตอนที่พยายามจะซื้อลูกหมาโดยพูดกับอนิต้าว่าเธอเลี้ยงลูกหมาสิบห้าตัวไม่ได้หรอก เลี้ยงตัวเองยังจะไม่รอดเลย ซึ่งนอกจากอนิต้าจะไม่โกรธแล้วยังชวนครูเอล่าดื่มชาต่ออีก ต่างกับโรเจอร์ที่หน้าออกอย่างชัดเจนว่าไม่พอใจในการกระทำของครูเอล่าเลย ตรงส่วนนี้เนี่ยก็เลยทำให้เข้าใจเคมีระหว่างครูเอล่ากับอนิต้าที่คนหนึ่งจะขวานผ่าซากเกินเวอร์ กับอีกคนหนึ่งที่สบายๆไม่คิดอะไร ก็เลยทำให้เป็นเพื่อนกันได้ แล้วนอกจากการที่ครูเอล่าจะนิสัยแย่มากๆ ยังเป็นคนที่โหดร้ายสมกับชื่อ เพราะว่าในหนังเรื่อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง dalmatians เนี่ยครูเอล่าเนี่ยก็ได้ซื้อลูกหมาพันธุ์ดัลเมเชียนแบบผิดกฎหมายมามากถึง แปดสิบสี่ ตัว เพื่อที่จะเอามาถลกหนังแล้วก็เอามาทำเป็นเสื้อโค้ท แต่แค่นั้นยังไม่พอค่ะทุกคน เพราะว่าตอนที่แจสเปอร์กับฮอเรสลูกสมุนที่ครูเอล่าจ้างมาถามว่าจะให้ทำยังไงกับพวกลูกหมา สิ่งที่ครูเอล่าตอบเนี่ยก็คือ ทำยังไงก็ได้ วางยาเบื่อพวกมัน จับพวกมันกดน้ำหรือว่าจะทุบหัวพวกมัน ว่าแต่พวกแกเนี่ยมีคลอโรฟอร์มหรือเปล่า ซึ่งการถามถึงคลอโรฟอร์มเนี่ยก็แปลว่าครูเอล่าต้องการที่จะให้แจสเปอร์กับฮอเรสเนี่ยฆ่าลูกหมาด้วยสารเคมีที่เป็นยาพิษนั่นเอง คือตอนเด็กๆเวลาดูในการ์ตูนก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้พอมาฟังแล้วลองคิดดูจริงๆว่าถ้าเกิดว่ามีคนนะพูดแบบนี้ แล้วก็คิดสารพัดวิธีที่จะทำร้ายลูกหมาที่ไม่มีทางสู้อย่างนี้ คือมันน่ากลัวแล้วก็น่ารังเกียจมากเลยจริงๆนะ ส่วนความรวยเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าครูเอล่าเนี่ยเคยติดอันดับตัวละครที่รวยที่สุดของนิตยสาร Forbes โดยอยู่เป็นอันดับที่ สิบสาม โดยทรัพย์สินมูลค่ากว่า แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ โดยในตัวแอนิเมชันเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะคะว่าครูเอล่าเนี่ยรวยขนาดไหนยังไงบ้าง เอาเป็นว่ารู้แค่ว่ารวยมากเท่านั้นเอง แต่ก็สามารถดูได้จากความชอบของครูเอล่าที่มีต่อโค้ทขนสัตว์ราคาแพง ที่ไม่ใช่ว่าใครๆก็จะสามารถซื้อได้นะคะ หรือว่าการมีบ้านหลายหลัง โดยมีคฤหาสน์บ้านพักตากอากาศหลังใหญ่เก่าๆในเมืองซัฟฟอร์กที่ชื่อว่าเฮลฮอลล์คฤหาสน์ที่ไม่มีคนอยู่มาหลายปี แต่ครูเอล่าก็กลับมาใช้บ้านหลังนี้ชั่วคราว เพื่อที่จะได้อยู่ห่างไกลกับผู้คน เพื่อที่จะง่ายต่อการใช้เป็นที่เชือดลูกหมา มาทำโค้ทดัลเมเชียนนั่นเอง อีกทั้งยังมีรถที่ดูแพงมากๆ โดยมีรูปร่างเหมือนกับ Mercedes-Benz ห้าร้อย เค โดยรถคันนี้มีราคาประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ แต่เมื่อเทียบกับเงินสมัยนี้แล้วเนี่ยก็จะเท่ากับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าล้านเจ็ดแสน บาทเลย โดยราคาสูงสุดที่เคยขายได้จะอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวซึ่งเราเนี่ยก็จะเห็นได้นะคะว่าครูเอล่าเนี่ยเป็นตัวละครที่เอาแต่ใจมากๆ คิดว่าเงินสามารถซื้อได้ทุกอย่าง ซึ่งตัวเองเนี่ยก็มีเงินมากมายพอที่จะทำให้ตัวเองได้มาซึ่งทุกอย่างที่ต้องการเช่นกัน เห็นได้จากการที่เธอเคยเสนอว่าจะจ่ายค่าลูกหมาเป็นสองเท่าจากมูลค่าจริงของลูกหมา แต่เมื่อโรเจอร์ปฏิเสธอย่างเสียงแข็งนะคะ เธอก็โวยวายหนักถึงกับตัดเพื่อนกับอนิต้า ผู้ซึ่งไม่เคยว่าอะไรเธอเลย โดยหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้แจสเปอร์กับฮอเรสมาขโมยลูกหมาทั้ง สิบห้า ตัวไป เพราะว่าเธอเชื่อว่าเธอจะต้องได้ทุกอย่างที่อยากได้ ถึงแม้ว่าจะต้องขโมย หรือว่าจะต้องฆ่าลูกหมาเกือบร้อยตัวเพื่อที่จะได้มาซึ่งโค้ทสีขาวลายจุด เสื้อผ้าที่ใส่เพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าตัวละครครูเอล่าเนี่ยจะเป็นตัวละครที่น่ารังเกียจ แล้วก็ไร้ความเป็นมนุษย์ขนาดไหน แต่ก็ดูเหมือนกับว่าตัวละครนี้เนี่ยจะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคน เพราะว่าครูเอล่าเนี่ยได้มีการปรากฏตัวขึ้นอีกหลายครั้งในการ์ตูนหรือว่าสื่ออื่นๆของ disney ตั้งแต่ใน หนึ่งศูนย์หนึ่ง Dalmatian ภาค สอง ที่ทาง disney จะเปลี่ยนตัวร้ายก็ได้ แต่เขากลับเลือกที่จะใช้ครูเอล่าเหมือนเดิม แล้วก็ยังมีใน หนึ่งศูนย์หนึ่ง Dalmatian The Series หนึ่งศูนย์หนึ่ง Dalmatian Street แล้วก็ยังมี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Dalmatian ภาคคนแสดง รวมไปถึง หนึ่งศูนย์สอง Dalmatians และก็ล่าสุดนะคะ ครูเอล่าแบบ Live Action ภาคคนแสดง ที่ได้เอมมาสโตนมารับบทเป็นเอสเตล่าหรือว่าครูเอล่าตอนสาวๆ ซึ่งก็จะพาเราไปดูนะคะว่าอะไรที่จะทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นครูเอล่าป้าโรคจิตที่เราได้เห็นกันในแอนิเมชันเรื่อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง Dalmatians ก็ถ้าเกิดว่าปอมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ disney ก็สามารถกดกระดิ่งทิงเกอร์เบลไว้ได้ จะได้รู้ทันทีที่ปอลงคลิปใหม่ๆเลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนจบคลิป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Have a magical day นะคะ บ๊ายบาย